วางใจได้เลยตัวเองรับรองว่าไม่มีใครรู้แน่ว่าเขาเป็นแฟนของประธานบริษัท
อืม
โอเคค่ะบ๊ายบาย
<coughs> มาฝึกงานใหม่เหรอ แหม เลียไอติมเก่งซะด้วย หุ่นก็ดีแต่เสียดายกระโปรงยาวไปนิดนึงอะ ยังไงมาหาผมที่ห้องด้วยนะ
ผู้จัดการคะพอดีว่าน้องเขาเป็นนักศึกษาฝึกงานเพิ่งมาใหม่อะค่ะมีอะไรถามฉันก็ได้นะคะ
นี่นะตี้ เอาเวลายุ่งเรื่องชาวบ้านเนี่ยไปดูสภาพตัวเองหน่อย
นี่ผู้จัดการกำลังพูดเรื่องลามกกับฉันอยู่เหรอคะ ถึงว่าทำไมมีแต่คนมองผู้จัดการแปลก
มองอะไรวะงานตัวเองทำเสร็จกันแล้วเหรอฮะ
ๆขอบคุณนะคะ หนูชื่อแอนนะคะพี่ชื่ออะไรหรอ
อ๋อพี่ชื่อนัตตี้ค่ะเอาเป็นว่าถ้ามีปัญหาอะไรเนี่ยถามพี่ได้เลยนะคะ
ค่ะ
คุณทำไม่ถูกนะ
อุ๊ย ผู้จัดการจะทำอะไรคะเนี่ย
ผมแค่จะสอนงานคุณเองไม่ได้จะกินคุณซะหน่อย เออนี่ เดี๋ยววันนี้ผมมีนัดทานข้าวกับลูกค้ายังไงคุณไปกับผมด้วย แล้วก็อย่าลืมหากระโปรงสั้นๆมาใส่ด้วยนะ
ผู้จัดการคะคือว่าแอร์เขาเป็นแค่เด็กฝึกงานเองอะค่ะฉันว่าจะให้ไปกินข้าวร้องเพลงกับลูกค้าเนี่ยคงไม่เหมาะมั้งคะ
นี่ตกลงคุณหรือผมเป็นผู้จัดการผมต้องฟังคุณด้วยเหรอ
เออแต่ว่าแอร์เขาเป็นเด็กฝึกงานของฉันนะคะ งั้นฉันขออนุญาตไปแทนแล้วกันค่ะ
ไปแทนคืนคุณไปมีหวังลูกค้าหนีกันหมดแล้วมั้งกลิ่นตัวอย่างกับนมเน่านี่ถามจริงได้ซักเสื้อผ้าบ้างปะเนี่ยเห็นใส่แต่ชุดเดิม
ผู้จัดการคะพี่นัตตี้เขาเพิ่งคลอดลูกนะคะก็ย่อมมีกลิ่นตัวเป็นธรรมดาปะ ตอนเด็กผู้จัดการก็ดูดนมแม่มาไม่ใช่เหรอคะ
ๆนี่ เพิ่งเข้ามาทำงานไม่กี่วันเถียงขนาดนี้หรอฮะ นี่เป็นวิจัยการตลาดของบริษัท JTP เอาไปทำ research แล้วก็ต้องทำให้เสร็จภายในพรุ่งนี้เช้า ถ้าทำไม่ได้ ก็ใส่ถุงลงไป
งานเยอะขนาดนั้นใครจะทำทันวะ
ใช่ ข้างนอกแดดก็ร้อนอีก
ทำก็ทำวะ ไม่เป็นไรนะพี่ ยังไงเราสองคนเนี่ยก็ไม่โดนไล่ออกแน่นอน
อืม สวัสดีค่ะน้องสวัสดีก่อนนะคะกรอกแบบสอบถามก่อนค่ะ
คุณคะ รบกวนขอ เป็นไร
แล้วคุณเวลาสักครู่หนึ่งได้ไหมคะ
เฮ้ยในที่สุดก็ทำเสร็จสักที
แต่เนี่ยเดี๋ยวฉันก็ต้องกลับบริษัทไปนั่งเรียนเอกสารนี่อีกอะ ฉันว่าคืนนี้ฉันต้องอยู่บริษัททั้งคืนแน่เลย
นี่มันเย็นแล้วนะพี่นัตตี้จะมืดแล้วนะพี่จะกลับไปบริษัทเหรอ ไปบ้านหนูไหมล่ะบ้านหนูใกล้แค่นี้เอง
แต่ เดี๋ยวพี่ก็ต้องไปเปลี่ยนชุดก่อนอยู่ดีอะเรียนเข้าบริษัทไปผู้จัดการก็ว่าพี่อีก
โอ้ยเรื่องแค่นี้เองเสื้อผ้าไปซักที่บ้านหนูก็ได้เดี๋ยวหนูจัดการให้
จะดีเหรออืม
พี่นัตตี้คะ พี่เอาเสื้อผ้าพี่มาให้หนูสิคะแต่หนูเอาไปซักให้แล้วเดี๋ยวพี่ก็ใส่ชุดหนูไปก่อน
ขอโทษด้วยนะรบกวนเธอแย่เลยอะ
โอ้ยรบกวนอะไรล่ะคะ หนูซักผ้าไวจะตายแป๊บเดียวก็เสร็จแล้ว
ถ้านัตตี้เป็นคนเก่งแบบเนี้ยอันตรายแน่เลย ต้องจัดการแล้ว แอร์ เดี๋ยวไปหาผมที่ห้องทำงานเลยนะ นี่แอร์ ทำไมคุณต้องไปร่วมงานกับนัตตี้ด้วย ผมรู้จากความสามารถคุณแล้วคุณก็ไม่น่ามีปัญหาอะไรนะ
ผู้จัดการหมายความว่าไงอะคะ
ก็ตอนเนี้ย พนักงานบริษัทเริ่มโดนไล่ออกกันเยอะขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆ ถ้าคุณฟังผมเนี่ย ผมรับรองเลยว่าคุณได้เลื่อนตำแหน่งแน่นอน แต่ถ้าคุณไม่ฟังผม ระวังจะไม่มีอนาคตนะ เข้าใจไหม
แล้วฉันต้องทำยังไงเหรอคะ
ก็การประชุมในครั้งเนี้ยท่านประธานเขาจะมาด้วย ถึงเวลาคุณก็แค่
ก็ในส่วนของการจัดการของเราก็จะเป็นแบบนี้นะคะ แล้วทั้งหมดนี้ก็คือที่เราศึกษาข้อมูลมาค่ะ
ทำได้ไม่เร็วเลยนะครับ
ท่านประธานครับ โปรเจกต์เนี้ย แอลเป็นคนทำคนเดียวนะครับแต่อยู่ๆนัตตี้ก็มาแย่งไปหมดเลยอ่ะ ผมว่าคนแบบนี้เก็บไว้ไม่ได้แล้วนะ แอร์ ถ้าคุณมีอะไรอยากจะพูดกับท่านประธาน พูดได้เลยนะ
ฉันมีเรื่องอยากจะบอกอะค่ะ
ก็การประชุมในวันนี้ ท่านประธานเขาจะมาด้วย ถึงเวลาคุณก็แค่
ทำไมผู้จัดการเป็นแบบนี้อะตอนนั้นคุณนัตตี้ลาไปคลอดนะ คนที่ได้เลื่อนตำแหน่งอ่ะน่าจะเป็นคุณนัตตี้มากกว่า
นี่แอร์คุณทำอะไรของคุณเนี่ยฮะ ท่านประธานครับผมว่าเสียงเนี่ยทำจาก AI แน่นอนครับเชื่อถือไม่
นี่คุณกำลังจะบอกว่า
ได้นะครับ
ให้ผมไม่ฟังแฟนตัวเอง แต่ให้ฟังคุณนั่นเหรอ
หมายความว่าไง
เคนคะคุณแพทริกเขาทำผิดกฎบริษัทเราไปตั้งหลายข้อนะคะแล้วที่ผ่านมาเนี่ยเขาเคยล่วงละเมิดพนักงานสาวของเราไปตั้งหลายคน แอลว่าคนแบบเนี้ย เราเก็บไว้ในบริษัทไม่ได้หรอกค่ะ
นี่แอร์ไปฝ่ายการเงิน รับเงินเดือนแล้วก็ใส่หัวผม บริษัทมองข้ามความสามารถของคุณไป แต่ว่าพอดีเลย ตำแหน่งผู้จัดการว่างอยู่พอดี ถ้าอย่างนั้นเนี่ยคุณมาทำในตำแหน่งนั้นแล้วกันนะ
จริงเหรอคะ ขอบคุณมากเลยนะคะท่านประธาน คุณผู้หญิงด้วยนะคะ แล้ว ทำไมวันนั้นคุณผู้หญิงถึงได้ซักผ้าเองล่ะคะ ทั้งๆที่ก็
ก็ชีวิตเนี่ย มันอยู่ในมือของเราไง
ฉันบอกเลยไงหน้าที่แค่นี้แกยังทำไม่ได้เลย
ผมไม่รู้อะครับว่ามันจะเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นอะ
ก็ดูในโปรเจกต์ดิ งานที่ฉันให้แกจัดการไปถึงไหนละ
ผมวางแผนไว้ว่าจะจัดการให้วันพรุ่งนี้ครับ
แต่ฉันบอกให้ทำวันนี้นะไม่ได้เรื่องอีกแล้ว มองหน้าเลยแม่บ้าน คนนี้เครียดอยู่ หันหน้าไปดิ เห็นหน้าแล้วมึงหงุดหงิดเว้ย แกด้วย เฮ้ย เงินหายไปไหนวะ ฉันถามว่าเงินหายไปไหน
เงินอะไรคะ ฉันไม่รู้เรื่องนะคะ
คิดจะเล่นตุกติกกับฉันเหรอ ไอ้ไฟค้นตัวมัน
ได้ครับบอส บอสครับ ไม่เจออะไรนะครับ
ไม่เจอ ไม่เจอได้ไงวะ กระเป๋าแกใช่ปะ แม่งเอ้ยทำไมไม่มีวะ เอาไฟล์กล้องวงจรปิดทั้งหมดในบริษัทมาให้ฉันเดี๋ยวนี้ ทีนี้ เดี๋ยวรู้กันว่าใครเป็นคนเอาไป ไปปิดม่านให้หมด
ได้ครับบอส บอสครับ ดูเหมือนว่าม่านนี้จะพังนะครับ
ไม่ได้เรื่องอีกแล้วลบไป
บอสครับ ผมเอาไฟล์กล้องวงจรปิดย้อนหลังทั้งหมดมาแล้วครับ
ขอบใจมากไปได้แล้ว
ขอโทษนะคะ ฉันนี่มันซุ่มซ่ามจริงๆเลยอะ
หุบปากแล้วก็อยู่นิ่งๆสักทีเลยนะ อยู่ไหนวะ มันไม่เจอวะ โอ้ย
นี่ไงคะฉันว่ามันต้องอยู่ในกระเป๋าใบนี้แน่ๆเลยค่ะ
กระเป๋าอุปกรณ์ฉันเนี่ยนะ
ใช่ไงคะก็เพราะว่ามันเป็นกระเป๋าของคุณ ที่ที่ปลอดภัยที่สุดเนี่ย คนร้ายอาจจะเอาไว้ในนี้ก็ได้ค่ะ
เดี๋ยวนะ นี่แกจะบอกว่ามือขวาของฉันเนี่ยเป็นคนขโมยเงินไปงั้นเหรอ
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวฉันดูให้ก็ได้
เฮ้ย เงินมาอยู่ในกระเป๋าได้ไงอะ ผมไม่รู้เรื่องนะครับ
หุบปากแล้วไปนั่งอยู่เฉยๆเรามีเรื่องคุยกัน ส่วนแกไอ้แม่บ้าน จะไปไหนก็ไปไป
โอ๊ย ขอโทษนะคะฉันนี่มันซุ่มซ่ามอีกแล้วอะ
ซุ่มซ่ามอะไรนักหนาว่าใส่หัวไม่ได้แล้ว หนูลูกน้องใช้ไม่ได้เรื่องสักตัว ว่าไงจ๊ะ คนสวย
นี่พวกแกเข้ามาอยู่ในบ้านฉันได้ยังไงเนี่ย
ฉันเลยอยากรู้จริงๆเลยว่าแม่บ้านอย่างแกต้องการใช้เงินอะไรเยอะแยะขนาดนั้นวะ คิดว่าฉันไม่รู้เหรอ ว่าแกซ่อนเงินไว้ที่หลังม่าน ฉลาดมากนะ ฮะ เดี๋ยวนะ บังเอิญจังเลย แกเป็นลูกของไอ้เก๋โตซับเหรอ ไปแกรู้ป่ะไอ้เก๋โตซับคนนี้แหละคือคนที่ร่วมทำธุรกิจกับฉันมาตั้งนานแล้ว ว่าแต่ไอ้แก่หน้าโง่นั้นไปไหนเหรอ
พ่อฉันเสียไปละ
<laughs> เสียดายจังเลยอ่ะว่าจะนัดเจอสหายเก่าซะหน่อย โอเค งั้นเห็นแกที่แกเป็นลูกเพื่อนซีฉัน ฉันจะสั่งสอนแกแบบเบาๆแล้วกัน ไอ้ไฟเปิดดูนี่มีเงินฉันอยู่ในนั้นหรือเปล่า
ได้ครับ
นิ่งๆนี่ <laughs> อะไรวะเนี่ย จะถามว่านี่คืออะไร
นี่ก็คือหลักฐาน ที่ฉันจะเอาไว้จับแกไงไอ้ธุรกิจสีเทาทุกๆอย่างที่แกทำ รวมถึงวิธีการโกงที่แกทำกับพ่อฉันเอาไว้เนี่ย ฉันได้รวบรวมทุกอย่างไว้หมดแล้ว หลักฐานที่จะแก้ต่างให้พ่อฉันที่แกใส่ร้ายพ่อฉันไงแล้วฉันก็จะเอาทุกๆอย่างที่เป็นของพ่อฉันคืนมาให้หมด
<laughs> มึงนี่ปากดีนักนะ ไป จัดการมาหน่อยสิ ทำยังไงก็ได้ห้ามแม่สาวมาถึงตัวฉัน ไป
ได้ครับ
<laughs> ไอ้ไฟมึงเข้าใจอะไรผิดเนี่ยกูบอกให้ไปจับมันไม่ใช่มาจับกูเว้ย
คุณครับ ช่วยเปิดประตูให้หน่อยครับ พอดีว่ามีแขกรับเชิญมา
เอาตัวไปโรงพัก ฮะเดี๋ยวนะ มึงเป็นคนแจ้งตำรวจเลยไฟ มึงแม่งเลี้ยงไม่เชื่องว่ะ ผมว่าคุณไม่ควรพูดแบบนี้ กับเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับ ไม่งั้นน่ะ คุณอาจจะโดนข้อหาหมิ่นประมาทเพิ่ม อีกข้อหาหนึ่งก็ได้ เรื่องว่าอะไรวะเนี่ย เอาตัวไปโรงพัก โอ๊ย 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 โอ้ย
คุณคือตำรวจเหรอคะ
ผมต้องขอโทษด้วยนะครับ ที่ทำให้คุณต้องมาเกี่ยวข้องกับเรื่องพวกนี้อะจริง ๆ ทางเราได้สืบเรื่องพวกนี้เงียบๆมาสักพักแล้วนะครับ แต่หลักฐานที่คุณมีเป็นสิ่งที่เราตามหาอยู่พอดี คุณไม่ต้องห่วงหรอกนะครับ คุณบอสน่าจะได้ใช้เวลาที่เหลืออยู่ในคุกอีกนานเลย งั้นผมขอหลักฐานพวกนี้ได้ไหมครับ
อ๋อได้เลยค่ะ
ขอบคุณครับ เออคุณพอจะรู้ไหมครับ ว่าคุณบอสเขาเก็บเงินไว้ที่ไหน
ตู้เซฟอีกอันนึง น่าจะอยู่ที่โต๊ะประธานของมันนะคะ
ผมจะถือว่าไม่ได้ยินเรื่องพวกนี้แล้วกันนะครับ คุณคงรู้นะว่าหมายความว่าไง โชคดีนะครับ